สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ พี่อุ้ม ที อาร์ คาค่ะ ตอนนี้พี่อุ้มอยู่ที่บริษัท ที อาร์ คานะคะจำหน่ายรถยนต์มือสองค่ะ ในย่านเสรีไทยนะคะ อยู่ปากซอยเสรีไทย เจ็ดสิบสาม นี่เองนะคะ ที อาร์ คาเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อย คันนะคะ บนถนนเสรีไทยนะคะ หากลูกค้าท่านใดยังไม่เคยติดตาม ที อาร์ คา รถมือสองนะคะ ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ในคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดรายการติดตาม ที อาร์ คา เลยค่ะ วันนี้นะคะมาพร้อมกับ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบห้า ค่ะ โอ้โห คันนี้นะคะ รถตลาดนะคะ รถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งก็ว่าได้เลยนะคะสำหรับ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี คันนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามแล้วได้ชมรอบคันกันไปก่อนว่ารถคันนี้สวยงามแค่ไหนรอบคันจะเป็นยังไงค่ะ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะคะ ราคาเราเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รูปลักษณ์รูปโฉมนะคะ รุ่นนี้เป็น All New แล้วนะคะ ปรับโฉมเข้ามาใหม่ ทำให้สปอร์ตซีดาน สปอร์ตปราดเปรียวมากขึ้นนะคะ แค่เห็นด้านหน้าก็รู้แล้วว่าทรงของเขาปราดเปรียวมากแค่ไหน แล้วก็โตโยต้าขึ้นชื่อเรื่องการประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ อะไหล่หาง่าย ประหยัดน้ำมัน ศูนย์ทั่วประเทศมีให้คุณนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปใกล้ไกล เราเจอแน่นอนเลยค่ะสำหรับโตโยต้านะคะ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันค่ะ เปิดฝาหน้ามาแล้วนะคะ เราก็มาดูห้องเครื่องแล้วสิ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ห้องเครื่องจะเป็นยังไง รถคันนี้จะเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆเลยค่ะ เราเริ่มต้นดูที่หน้าห้องเครื่องก่อนเลยนะคะ อันดับแรก รุ่นนี้นะคะเป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะ เป็นเครื่อง พันหกร้อย นะคะ นี่เป็นเครื่อง พันหกร้อย สี่สูบนะคะ สิบหก วาล์ว เป็นเครื่องเบนซินเนาะ หลักการง่ายมากเลยนะคะ ในการดูรถมือสอง คนที่ดูรถไม่เป็นก็ดูง่าย ถ้าดูจากคลิปนี้นะคะ การดูรถว่า เอ๊ะ รถคันนี้เปลี่ยนคานหรือว่าชนมาไล่มาหรือเปล่านะคะ ลูกค้าก็จะดูง่ายๆได้เลยคานนี้เห็นแบบนี้รู้เลยว่าคานเดิมนะคะ มีเลขสามด้วยนะคะ แล้วก็มีร่องรอยของยางที่อยู่ด้านบนเนี่ยปิดลงมาก็เห็นอยู่ชัดเจนใช่ไหมคะ ด้านข้างก็เห็นอยู่แล้วนะคะ มี เอ บี เอส ใช่ไหมคะ มี คิว ซี อยู่พร้อม หม้อน้ำนะคะ และที่สำคัญที่สุดซีลตรงนี้แหละบ่งบอกถึงความเดิมของรถนะคะ ก็คือซีลเดิมอยู่แล้ว ถ้าเห็นตรงนี้เรารู้เลยว่า อ๋อ นี่ซีลเดิมนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ง่ายๆนะคะ การสังเกตหลักๆเลย แต่รถคันนี้นะคะ รถคันนี้น็อตมีการขยับนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าเนาะค่ะ ตรงนี้ก็จะมีน็อตมีขยับนิดนึงนะคะ แต่ว่าฝาตรงนี้ฝาเดิมนะคะ ลองลูบดูได้เลย เพราะว่าฝาด้านในจะเป็นฝาเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ นี่สติ๊กเกอร์ก็ยังอยู่นะคะ สติ๊กเกอร์ปรับอากาศ สติ๊กเกอร์มอกยังอยู่ครบนะคะ นี่ลูบดู ตรงนี้ก็จะรู้แล้วว่าอันนี้ยังฝาเดิมนะคะ แต่ถ้าฝั่งนี้ไม่มีการขยับนะคะ คุณลูกค้า อันนี้ก็จะบ่งบอกได้แล้วว่า เอ๊ะ ทำไมมีการขยับฝั่งเดียว บางทีเนี่ย ถ้าเราไปเจอที่ น็อตขยับนิดนึง อาจจะมีการขันให้แน่นขึ้น หรืออาจจะมีการพ่นสีบ้างอะไรอย่างเงี้ย รถเป็นรถมือสองนะคะ จะ perfect แบบโอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีการทำสีเลย ไม่มีการแกะอะไรเลย อันนั้นก็อาจจะไม่ใช่ใช่ไหมคะ แต่ที่นี่ ที อาร์ Car เราเน้นว่าเป็นรถมือแรก ประวัติเช็คศูนย์ทุกคันนะคะ รถทุกคันที่เราซื้อเข้ามา เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจกับ ที อาร์ Car ต้องเข้ามาดูรถกันนะคะ ว่าจะถูกใจแค่ไหนจ้า ส่วนด้านหน้านะคะทำไมรุ่นนี้เป็น All New ที่ปราดเปรียวมากๆเลยนะคะ เราก็จะสังเกตดูว่าไฟหน้านี่แหละทำให้เขาปราดเปรียว ดูคล่องตัวมากขึ้นนะคะ ไฟหน้าเขาอาจจะมีอาจจะรมดำนิดๆนะคะ เป็นหลอดไฟฮาโลเจนค่ะคันนี้นะคะ แล้วก็กระจังหน้าเราจะได้เป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะเป็นโครเมียมนะคะ ส่วนด้านล่างด้านล่างนะคะ ตรง กันชนด้านหน้า ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสี two-tone นะคะ เพราะว่าสีของตัวรถเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์เงินเป็นสี silver ใช่ไหมคะ ส่วนด้านล่างเนี่ยเราก็จะได้เป็นสีดำที่ตัดกับสี silver เพราะฉะนั้นรถคันนี้จะเป็นรูปลักษณ์ที่ปราดเปรียวมากขึ้น ออกโฉมมาเป็น All New ที่สวยงาม เดี๋ยวเราไปดูภายในนะคะว่ารถคันนี้ภายในจะเป็นยังไงกันบ้าง ข้างนอกสวยแล้ว ภายในต้องเนียบกว่านี้ค่ะ สำหรับล้อแม็กคันนี้เราจะได้เป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ แม็กเดิมจากโรงงานมาเลยทีเดียว แต่ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะคะ ถ้าลูกค้ามาดูรถที่ ที อาร์ คาร์ จะต้องดูในซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อในมีการทำความสะอาดให้กับคุณลูกค้าทุกซอกทุกมุมจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ ความใสความสะอาดของซอกมุมต่างๆที่ ที อาร์ คาร์ พิถีพิถันในการดูแลรถให้กับคุณลูกค้านะคะ พนักงานทุกคนค่ะใส่ใจในเรื่องความสะอาดให้กับคุณลูกค้านะคะ ใส่ใจ ทั้งเรื่องคุณภาพที่จะมอบคุณภาพดีๆให้กับคุณลูกค้าเหมือนสโลแกนที่บอกว่ารถสวยคุณภาพดีต้อง ที อาร์ คาร์ เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะคะ ตอนนี้มาอยู่ในรถแล้วนะคะสำหรับ Toyota Altis คันนี้ แค่ขึ้นมาปุ๊บ สตาร์ทปั๊บ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ ตอนนี้เปิดแอร์แล้วนะคะ นี่นั่งอยู่บนหลังพวงมาลัยแล้ว พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยสามก้านแบบ multifunction นะคะ ตรงพวงมาลัยมีแอร์แบ็กด้วยค่ะ นี่นะคะแอร์แบ็กนะคะ แต่ว่าพวงมาลัยเขาเนี่ยจับกระชับมือมากเลยนะคะ พวงมาลัยก็บ่งบอกถึงการใช้งานเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าการใช้งานเนี่ยพวงมาลัยไม่ลอกไม่ถลอกก็ถือว่าคนที่ใช้รถคันนี้ดูแลรถเป็นอย่างดีเลยนะคะ ดูรถนะคะ ดูอีกจุดหนึ่งก็คือซอกด้านข้างนะคะ ซอกด้านข้างเนี่ยน็อตต้องไม่มีการขยับน็อตตรงฝาข้างประตูต้องไม่มีการถอดนะคะ ถ้าน็อตมีร่องรอยการขยับหรือว่าขันแสดงว่ารถคันนี้นะคะ อาจจะมีการทำสีประตูมาหรือเปล่า อาจจะแกะเข้ามาทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือสังเกตได้ง่าย ๆเลย เดี๋ยวเรามาดูหน้าคอนโซลกันดีกว่า ว่ารถคันนี้เขาออกแบบคอนโซลมาแบบไหนนะคะ คอนโซลเขาก็ออกแบบในการออกแบบก็คือจะขึ้นรูปพลาสติกเช่นเดียวกันค่ะ แต่สำหรับ Toyota Altis เนี่ย การออกแบบดีไซน์คอนโซลเขาจะ ออกแบบมาได้ได้กระชับนะคะ เพราะว่าเวลาเรานั่งเนี่ยผู้โดยสารที่นั่งอยู่ด้านด้านด้านข้างเนี่ยเขาก็จะไม่ไปชนกับกันชนตรงด้านหน้าเนี่ยตรงคอนโซลตรงนี้เยอะเกินไปนะคะ ลูกค้าลองดูสิคะนี่คือเอกลักษณ์ของเขานะคะ สีครีมที่ตัดกับตัวคอนโซลที่เป็นสีเทาใช่ไหมคะ ตรงเก๊ะตรงนี้จะเป็นสีดำแล้วก็มาด้านกลางนะคะ ตรงนี้นะคะที่เครื่องเสียงเนี่ยเขาก็จะเป็นเคฟลาสีน้ำตาลค่ะ ส่วนแอร์ด้านล่างนะคะแอร์นี้เรายังได้เป็นแบบมือหมุนอยู่นะคะนี่หมุนแบบนี้นะคะ หมุนอยู่ค่ะ แล้วก็มาที่หัวเกียร์บอกแล้วว่าโตโยต้านะคะ ทุกรุ่นเลยเกียร์เขาจะต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เกียร์ขั้นบันไดนะคะ ขั้นบันได ตรงช่องกลางก็สามารถวางแก้วกาแฟได้สองแก้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเก๊ะกลางนะคะ เก๊ะกลางก็จะเก็บสัมภาระเก็บของได้นิดหน่อยนะคะ ก็เก็บเข้าไป สำหรับเบาะเบาะเนี่ยแน่นปักนะคะ เป็นเบาะหนังจากโรงงานอยู่แล้ว เบาะเนี่ยเราจะได้เป็นเบาะสีครีมนะคะ เป็นเบาะสีครีมทั้งคันเลย ส่วนข้างล่างนะคะ พรมกระดุมก็เช่นเดียวกัน พรมกระดุมถ้าภายในรถเป็นสีครีม พรมกระดุมเราก็จะต้องตัดเป็นสีครีมเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อความสว่าง ความโอ่โถงของรถคันนี้ค่ะ เบาะผู้โดยสารที่อยู่ด้านหลังนะคะ ถ้าลูกค้าได้เข้ามาสัมผัสน่ะจะรู้เลยว่าเบาะเนี่ยกว้างขวางมากนะคะ เบาะยังแน่นปักอยู่เลย เป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะคะ พรมกระดุมด้านหลังเราก็ปูให้อย่างดีเลยเห็นไหมคะ ตัดเข้ารูปเข้าทรงกับรถทุกคันเลยค่ะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ เราก็มาดูด้านท้ายกันนะคะ รถแต่ละรุ่นแต่ละคันแต่ละบั้นท้ายก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ท้ายโด่งๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูท้ายกันดีกว่าว่า ท้ายของเขาเนี่ยสามารถเก็บสัมภาระได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ไม่ต้องเดินเข้าไปเปิดอยู่ด้านหน้านะคะพี่อุ้มถือกุญแจมาแล้ว ตอนนี้เรากดแค่ตรงนี้เอง นี่นะคะ เปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ เปิดได้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห เปิดขึ้นมานี่เห็นความกว้างของห้องสัมภาระจริงๆเลยนะคะ อันนี้เรียกว่ากว้างจริงๆนะคะ กว้างมากๆด้วย เก็บกระเป๋าได้หลายใบนะคะเนี่ย นะคะ เก็บได้หลายใบเลยทีเดียว แล้วก็ขนสัมภาระได้เยอะด้วย และที่สำคัญรถทุกคันของเรานะคะ จะต้องมียางอะไหล่ใช่ไหมคะ ยางอะไหล่แม่แรงอุปกรณ์ถอดล้อต้องมีอยู่ครบนะคะ แต่ลูกค้าค่ะดูก่อนนะคะว่ารถคันนี้ เห็นซีลไหมคะ ซีลเดิมนะคะ จากโรงงานมั่นใจได้เลยว่า รถคันนี้ไม่มีการชนท้ายมาอย่างแน่นอนเลยค่ะ ซีลทั้งสองข้างนะคะ ด้านล่างถือว่าเป๊ะมากค่ะ สบายใจได้อย่างแน่นอนเลยสำหรับ Toyota Altis คันนี้ ส่วนตามซอกนะคะ อันนี้เขาจะเรียกว่ารอยพับนะคะ พับนี้พับจากโรงงานนะคะ เราไม่ได้มาพับจีบเอาเองนะคะ ดูนะคะง่ายๆเลย ที่สำคัญพับโรงงานเม็ดอาร์คโรงงานทั้งหมดเลย ไล่ขึ้นมาตรงน็อต ฝาท้ายนะคะน็อตกระโปรงตรงนี้ก็ไม่มีการถอดขยับเช่นเดียวกัน แค่ฉนวนตรงนี้นะคะ เห็นแล้วก็รู้เลยว่าโอ้โหการทำการทำงานของเขาการใช้งานของเขาเนี่ยน้อยมาก แค่ตรงนี้นี่ใหม่กิ๊บเลยนะคะ ใหม่แบบนี้ไม่ใช่ใหม่ที่ว่าเราไปซื้อติดมาใหม่นะคะ คุณลูกค้า อันนี้ก็คือใหม่ที่มาจากโรงงานมาพร้อมกับตัวรถเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะรถคันนี้นะคะ ราคาเบาสักเบาๆแบบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบห้า สุดคุ้มนะคะ ผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ลูกค้าเงินเดือน หมื่นสองพัน ซื้อคนเดียวก็ได้แล้ว เห็นไหมคะ การออกรถไม่ใช่เรื่องยาก ไม่มีอะไรที่ยุ่งยากสำหรับลูกค้าแน่เลย ถ้าลูกค้าสนใจอยากจะออกรถสักคันนะคะ โทรเข้ามาติดต่อช่องทางของเราด้านล่างนี้เลยนะคะ มีช่องทางให้ติดต่อมากมายเลย YouTube Channel Facebook รถมือสอง ที อาร์ คาร์ นะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ สาม สาม เจ็ด เจ็ด สี่ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ทุกคนนะคะ มีความใฝ่ฝันอยากจะมีรถเป็นของตัวเอง แต่ไม่กล้านะคะ มาที่นี่นะคะ ที อาร์ คาร์ เรามีเจ้าหน้าที่แนะนำให้ อยากมีรถเป็นของตัวเองไม่ได้ยุ่งยากอะไร ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะคะ พี่อุ้มรออยู่นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีสาระนะคะ ได้ความรู้ให้กับคุณลูกค้า แล้วก็ชื่นชอบสนใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยค่ะ พบกันอีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ